ประการที่หนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ การวางแผนนะครับพี่น้องนะครับนะครับ วางแผนอะไรก็แล้วแต่นะพี่น้องนะครับ เราซึ่งเป็นมนุษย์นะครับ ไม่มีฤทธิ์เดชนะครับ ทรัพย์สมบัติเป็นของพระเจ้า เราก็ต้องมีการวางแผน การวางแผนเนี่ยไม่ใช่การวิ่งแซงหน้าพระเจ้านะครับพี่น้องนะครับ เราวางแผนไว้นะครับ เมื่อพระเจ้านำเรา เราก็ไปตามแผนที่เราวางไว้นั่นแหละนะครับทำตามแผน ก่อนที่จะวางแผนนะครับพี่น้องเราต้องอธิษฐานกับพระเจ้าก่อนนะครับ แผนงานไม่เป็นเป็นแผนของเรา แต่การที่จะเกิดผลการที่จะสำเร็จนั้นเป็นของพระเจ้า เราสามารถที่จะวางแผนว่าถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ ถ้าพระเจ้าให้เรามีชีวิตอยู่ พรุ่งนี้ฉันจะทำนี่นี่ ปีหน้าฉันจะทำนี่นี่นะครับ นี่คือการวางแผน ถ้าพระเจ้าให้เรามีชีวิตอยู่ ถ้าพระเจ้าให้เรามีทรัพย์ เราจะทำ พอเรามีชีวิตอยู่ เรามีทรัพย์พระเจ้าอวยพรเรา เราก็ทำ ผมก็มีแผนนะครับ ปีหน้าผมจะ ผมว่าผมจะทาสีคริสตจักรใหม่ แล้วก็จะเทพื้น พื้นมัน พื้นมันก็จะเทเสียงขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็จะซื้อเสื่อน้ำมัน ถ้าไม่ซื้อเสื่อน้ำมันก็จะเทเป็น เป็น อ่า เป็นพื้น เป็นมัน เพราะผมก็เรียกไม่ถูก เพราะผมไม่ใช่ช่างนะครับ คือมันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ก็จะเทกบหน้าสักนิดนึง คนที่เป็นช่างเขาก็จะรู้ เทกบหน้ามันไม่ได้เทหมดนะครับ เราก็จะทำให้มันเป็นมันนะครับ ก็ถ้ามีชีวิตอยู่นะครับ ก็จะทำข้าพเจ้าอวยพรนะครับ เราก็จะทาสีพี่น้องท่านใดนะครับ มีของประทานฝีมือในการทาสีสีมือในการผสมปูนนะครับ นั่งอยู่สองคนนี้ครับ สองคนผู้ชายมีถึงทำไม่ได้แต่ขอให้บอกนะครับ ว่าผสมเท่าไหร่ทรายเท่าไหร่ปูนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะมีคนทำใช่ไหมนะครับพี่น้องนะครับนะครับ การจะทำทุกอย่างนะครับ ต้องมีการวางแผนงานรับใช้พระเจ้าก็เหมือนกันนะครับ มีการวางแผน พระเจ้าตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้ความหวังใจแก่เจ้า เยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มัทธิวบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบ นะครับ ในเยเรมีย์นะครับ พระเจ้านะครับ บอกว่าพระเจ้าตรัสว่าเพราะเรารู้ว่าแผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เราเป็นผู้วางแผนใช่ไหมเมื่อกี้ผมบอก แต่งานที่พระเจ้ามีให้กับเราเป็นงานเพื่อสวัสดิภาพ คำว่าสวัสดิภาพคืออนาคตของเรานะครับพี่น้องนะครับ อนาคตของเราข้างหน้า ตอนเราเริ่มงานเนี่ยมันจะมีอุปสรรคปัญหาเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าเราสู้ไม่ถอยนะครับพี่น้องนะครับ เราสู้ไม่ถอย เราไม่ท้อ อาจจะท้อแต่เราไม่ถอยนะครับเราทำงานถึงอาจจะมีคนดูหมิ่นเราเยอะๆเอ้ยพวกนี้ทำอะไรวะมันทำอะไรของมัน ไม่เหมือนชาวบ้านเขาทำเลย เราอย่าท้อนะเราทำต่อไป นี่คือแผนงานที่พระเจ้าเตรียมให้กับเรา เพื่ออนาคตของเรา